สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะยังอยู่ในตี้ลิ่วเคอร์นะคะ บทที่ 6 我爸爸是商人นะคะ พ่อของฉันเป็นพ่อค้านะคะ แต่ในวันนี้นะคะเราจะเรียนในส่วนของส่วนที่ 3 นะคะ ก็ในส่วนของเคอเหวินนะคะ หรือว่าบทเรียนของเรานั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราซื้อขออนุญาตข้ามในส่วนของคำศัพท์ แล้วก็บทสนทนาไปเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับในส่วนของเคอเหวินของเรานะคะเด็กๆก็จะอยู่ในหน้าที่ 43 และก็ 44 นะคะ เดี๋ยวเพื่อย่นระยะเวลาในการเรียนนะคะ เราซื้อขออนุญาตนะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปเลยนะคะ แล้วก็ดูตามพร้อมเราซื้อนะคะ ตอนแรกนะคะจะเริ่มอยู่ที่หน้า 43 ก่อนนะคะ เรามาดูว่าแต่ละอาชีพนะคะที่หนังสือเรียนให้เรามานะคะ มีอาชีพอะไรบ้าง และก็ทำอะไรบ้างนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ขึ้นต้นประโยคนะคะ我们的工作นะคะ我们的工作คำว่า我们นะคะลูกในภาษาจีนแปลว่าพวกเราหรือพวกฉันนะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของ กงจั่วแปลว่าทำงานค่ะ我们的工作ก็คืองานของพวกเราหรือการทำงานของพวกเราหรือการทำงานของพวกฉันนะคะ มาดูกันที่อาชีพแรกนะคะ คืออาชีพอะไรไปดูกัน เขาบอกว่า我们是农民นะคะ我们是农民我们ในภาษาจีนแปลว่าพวกฉันหรือพวกเรานะคะชื่อในภาษาจีนแปลว่าเป็นคือใช่นะคะหนงหมินแปลว่าชาวนาหรือเกษตรกรนะคะ เพราะฉะนั้น我们是农民ก็จะแปลว่าพวกเราเป็นชาวนานะคะ ต่อไปเขาบอกว่า喜欢自由自在的乡村生活นะคะ喜欢自由自在的乡村生活นะคะคำว่าฉีฮวนนะคะฉีฮวนในภาษาจีนนะคะลูกคำนี้นะ แปลว่าชอบนะคะจื้อโหยจื้อจ้ายนะคะสี่คำนี้ก็คืออิสระนะคะ หรืออิสระเสรีนะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของเซียงชุนนะคะ แปลว่าชนบทนะคะ ชนบท และเชิงหัวแปลว่าวิถีชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้น喜欢自由自在的乡村生活นะคะ ก็จะแปลว่าชอบวิถีชีวิตที่ชนบทนะคะชอบวิถีชีวิตที่ชนบทนะคะ หรือเป็นอิสระนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า早晨醒来听听动物们的声音นะคะ早晨醒来听听动物们的声音早晨แปลว่าเช้าตรู่นะคะ เช้าตรู่醒来ก็คือตื่นขึ้นนะคะ หรือตื่นมาก็ได้นะ ทิ้งทิ้งแปลว่าฟังนะคะ ต้งอู้แปลว่าสัตว์เมินแปลว่าพวก ถ้าต้งอู้เมินก็คือพวกสัตว์นะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของนะลูกนะ เชิงอินแปลว่าเสียง เขาบอกว่า早晨醒来听听动物们的声音นะคะ ก็คือตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็ฟังเสียงของพวกสัตว์นะคะ ต่อไปเขาบอกว่า กงจีเจี้ยว โวโวโวนะคะ กงจีเจี้ยวโวโวโวนะคะ กงจีตัวนี้นะคะ แปลว่าไก่ตัวผู้นะคะ เจี้ยวแปลว่าเรียกนะคะ แต่ในบริบทนี้น่าจะแปลว่าขานนะคะ โวโวโวนะคะ ก็จะเป็นเสียงของไก่นะคะ ไก่ตัวผู้ร้องนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าเสียวโกเจี้ยววางวางวางนะคะเสียวโกเจี้ยววางวางวาง เสียวโกแปลว่าสุนัขนะคะ เจี้ยวแปลว่าเรียกนะคะ แต่บริบทเนี้ยน่าจะแปลว่าเห่านะคะ เห่าว่าวางวางวางนะคะ เห่าว่าวางวางอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาชีพแรกนะคะ ก็คือหนงหมิน เราซื้อขออนุญาตทบทวนอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะไปอาชีพที่2นะคะ เขาบอกว่า我们是农民喜欢自由自在的乡村生活。早晨醒来，听听动物们的声音，公鸡叫，喔喔喔，小狗叫，汪汪汪นะคะเล่าบริบทย่อๆก็จะเกี่ยวกับเรื่องเขาเล่าถึงว่าตัวเองเป็นชาวนานะคะ ชอบชีวิตที่อิสระเสรีตามชนบทเนาะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็จะได้ ยินเสียงของไก่นะคะ ตื่นเช้ามาก็จะได้ยินเสียงของไก่ขันนะคะ ทั้งไก่ตัวผู้แล้วก็สุนัขเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนแรกนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของอาชีพที่2นะคะ อยู่ในหน้าที่ 43 เหมือนกัน เขาพูดว่ายังไงไปดูกันค่ะ เขาบอกว่า我是公共汽车司机นะคะ我是公共汽车司机คำว่า我ในภาษาจีนแปลว่าฉัน ชื่อแปลว่าเป็นคือใช่นะคะ บริบทนี้แปลว่าเป็นนะคะ กงก้งชี่เชอตัวนี้เราเรียนไปแล้วว่าแปลว่ารถเมล์นะคะ ซือจีตัวนี้คือคนขับรถนะคะ เพราะฉะนั้น我是公共汽车司机ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยเป็นคนขับรถเมล์นะคะ ฉันเป็นคนขับรถเมล์หรือคนขับรถประจำทางนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า每天开着公共汽车每天开着公共汽车นะคะคำว่า每天แปลว่าทุกๆวันนะคะ开着แปลว่าขับนะคะ公共汽车ก็คือรถเมล์หรือรถประจำทางนะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้每天开着公共汽车ก็จะแปลว่าในทุกๆวันก็จะขับรถประจำทางหรือรถเมล์นะคะ ต่อไปเขาบอกว่า把人们从这里送到那里นะคะ把人们从这里送到那里นะคะป่านะคะ ตัวนี้น่าจะแปลว่ารับนะคะ人们ก็คือคนนะคะ พวกคนหรือผู้คนนะคะฉงแปลว่าจาก这里ที่นี่นะคะส่งแปลว่าส่งเต้าแปลว่าถึงส่งเต้าก็คือส่งไปถึงหน้าหลี่ที่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่า把人们从这里到那里ก็คือรับผู้คนน่ะจากที่นี่ไปส่งถึงที่นั่นขออนุญาตทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เขาบอกว่า我是公共汽车司机นะคะ每天开着公共汽车把人们从这里到送到那里นะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนขับรถเมล์นะคะ ในทุกๆวันเนี่ยเขาก็จะขับรถเมล์เนี่ยไปรับคนนะคะ จากที่นี่ไปส่งถึงที่นั่นนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูในส่วนของอาชีพที่3นะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ 43 เหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่า 我是警察，每天骑着摩托车在马路上指挥交通นะคะ เขาบอกว่า我是警察我是警察每天骑着摩托车在马路上指挥交通นะคะ วในภาษาจีนแปลว่าฉัน ชื่อแปลว่าเป็น คือใช่นะคะ จิ่งฉาแปลว่าตำรวจ เหมยเทียนแปลว่า ทุกๆวันนะคะ ฉีตัวนี้แปลว่าขี่นะคะ ฉีเจอก็คือขี่แล้วนะคะ โมโทเชอแปลว่ารถ มอไซค์นะคะ จ้ายนะคะ อยู่ หมาลู่ช่างแปลว่าบนถนนนะคะ จื่อฮุยก็คือ บังคับหรือสั่งการนะคะ เจียวทงคือการคมนาคมนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้เขาบอกว่า我是警察ฉันเป็นตำรวจ每天骑着摩托车在马路上指挥交通นะคะ ทุกๆวันก็จะขับมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือขี่มอเตอร์ไซค์นะ อยู่บนถนนนะคะ เพื่อควบคุมหรือบังคับการจราจรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เขาบอกอีกว่า จัวเสี่ยวโท จัวเสี่ยวโท คำว่าจัวแปลว่าจับหรือจับกุมถูกไหมคะ เสี่ยวโทคือขโมย เพราะฉะนั้นจัวเสี่ยวโทก็คือจับขโมยนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า有了我城市更加安全นะคะ有了我城市更加安全有แปลว่ามี了แปลว่าแล้ว我แปลว่าฉัน有了我ก็คือเมื่อมีฉันแล้วหรือมีฉันแล้วนะคะเฉิงชื่อแปลว่าเมืองนะคะลูกเกิ้งเจียแปลว่าเพิ่มขึ้นถูกไหม หรือมากขึ้นนะคะ安全แปลว่าปลอดภัย เพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่า有了我城市更加安全นะคะ ก็จะแปลว่าเมื่อมีฉันแล้วนะ เมืองก็จะปลอดภัยขึ้นนั่นเองค่ะขออนุญาตทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เขาบอกว่า我是警察每天骑着摩托车在马路上指挥交通抓小偷有了我城市更加安全นะคะฉันเป็นตำรวจนะคะ ในทุกๆวันฉันก็จะขับมอเตอร์ไซค์ อยู่บนถนนนะคะ เพื่อไปควบคุมการจราจรนะคะ แล้วก็จับขโมย แล้วเขาก็บอกอีกว่าถ้ามีฉันนะ บ้านเมืองก็จะปลอดภัยเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะลูก อันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ 44 นะคะ เขาบอกว่า我是清洁工นะคะ คำว่า我นะคะ ในภาษาจีนแปลว่าฉันนะคะ ชื่อแปลว่าเป็น คือใช่นะคะ 清洁工ตัวนี้นะคะ แปลว่าพนักงานทำความสะอาดนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า每天把街道扫得干干净净นะคะ เขาบอกว่า每天把街道扫得干干净净นะคะ คำว่า每天ในภาษาจีนแปลว่า ทุกๆวันนะคะ 把街道扫นะคะ สี่คำนี้ก็จะแปลว่า ทำความสะอาดถนนนะคะ เตอเป็นคำเสริมนะคะ เพื่อเน้นย้ำว่าเขาป่าเจียเต๋าสาวนะคะ คือทำความสะอาดถนนหนทางนะคะ ได้ การการจิ้งจิ้งนะคะ การการจิ้งจิ้งแปลว่าสะอาดนะคะลูก เพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่า每天把街道扫得干干净净นะคะ ก็จะแปลว่าทุกๆวันนะคะ ก็จะทำความสะอาดถนนหนทางจนสะอาดสะอ้านนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า把花草草剪得整整齐齐นะคะ把花草剪得整整齐齐นะคะ ป่าหัวนะคะ แปลว่ากระทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับหัวก็คือ ดอกไม้นะคะ เช้าหรือเฉาแปลว่าหญ้านะคะ เจียนแปลว่าตัด เพราะฉะนั้นป่าหัวเฉาเจียนอ่ะป่าหัวเฉาเจียนนะคะ ก็จะแปลว่า ตัดต้นไม้ดอกไม้นะคะ เตอะเป็นคำเสริมน้ำเสียงว่าแสดงว่าทำสิ่งนี้จนสำเร็จลุล่วงหรือทำจริงๆนะคะ จน เจิงเจิงฉีฉีนะคะ สี่คำนี้เจิงเจิงฉีฉีก็จะแปลว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ป่าฮัวเฉาเจียนเตอเจิงเจิงฉีฉีนะคะ ก็จะแปลว่าตัดดอกไม้ ตัดหญ้านะคะ จนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่าโยเลวอโยนะคะ ในที่นี้แปลว่ามี เลแปลว่าแล้ว วอแปลว่าฉันโยเลวอก็คือถ้ามีฉันแล้วเนี่ย เฉิงชื่อ เปี้ยนเตอเกิ้งเจียเหมยลี่นะคะเฉิงชื่อเปี้ยนเตอเกิ้งเจียเหมยลี่เฉิงชื่อแปลว่าเมืองนะคะ เปี้ยนแปลว่าเปลี่ยนนะคะ หรือเปลี่ยนไป เตอก็คือได้หรือได้รับนะคะ เกิ้งเจียแปลว่าเพิ่มขึ้นนะคะ เหมยลี่แปลว่าสวย เพราะฉะนั้นประโยคนี้เขาบอกว่าเฉิงชื่อ เปี้ยนเตอเกิ้งเจียเหมยลี่ก็จะแปลว่าเมืองก็จะเปลี่ยนเป็นสวยขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เขาบอกว่า我是清洁工每天把街道扫得干干净净把花草剪得整整齐齐有了我城市变得更加美丽
นะคะ เขาก็บอกว่าเขาเป็นพนักงานทำความสะอาดนะคะ ในทุกๆวันนะคะ เขาก็จะมาทำความสะอาดบริเวณถนนนะคะ จนสะอาด แล้วก็ตัดต้นไม้ตัดหญ้านะคะ จนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีฉันนะรับรองเลยเมืองเนี่ยต้องเปลี่ยนไปในทางที่สวยขึ้นแน่นอน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ของเขานะคะ อันนี้เราก็เรียนจบไปแล้วสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ การบ้านของเราก็คือเราซื้อจะให้เด็กๆนะคะ อ่านบทเรียนนะคะในหน้าที่ 43 และ 44 นะคะ ส่ง หลังจากนั้นนะคะก็ให้อัพเป็นคลิปวิดีโอได้เลยนะคะสำหรับคนที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจหรือยังอ่านแล้วไม่เข้าใจนะคะ รบกวนเด็กๆกลับไปดูคลิปอีกรอบนึงก่อน หรือ2รอบก่อน ดูจนเข้าใจนะคะ แต่ถ้ายังดูแล้วยังไม่เข้าใจเหมือนเดิม รบกวนเด็กๆนะคะ ทักถามเราซื้อหรือสอบถามเราซื้อได้ ตามสะดวกเลยนะคะสำหรับการสอนของเราก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าในตี้ชีเคอร์บทที่ 7 สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ